โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มตู้อีโวนี้เนาะ เออลัคกี้รอยอน เออเป็นชุดผู้หญิงอันนี้นะครับ ก็ ก็กางเกงก็ หมวกมันก็ไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรสุ่มเถอะ <laughs> เก็บสะสมเก็บสะสมชุดไว้ หนึ่งกล่อง เกลือ กล่องที่สอง เกลือ อือ <laughs> สามวัน โอ้โห เกลืออีกแล้ว อือหือ เกลือ อือหือ อันนี้ก็ เออ ก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะ <laughs> อืม เกลืออีกแล้ว อือหือ เกลือ มาสุ่มสิบครั้งไปเลย อือหือ เกลือเลย เกลืออย่างเดียวอะ อือหือ โอ้ย ยังไม่ใช่ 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 เป็นมิกกิลแทน อีกสิบครั้งไป อือหือ เกลืออีกแล้ว เกลือ โอ้โห เอเดฟอร์ดมา อืม ท่าทางจะเกลือนะดูทรง อือหือ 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 เกลือ เกลือ โอ้โห อือหือ มิเกลไม้แก้ว <laughs> อือหือ เข็มปิดเลย โอ้โห เกลือ ทำไม ทำไมมันได้ยากจัง โอ้ ได้แม็กซิมมา แม็กซิมกับพาโลมา แต่ก็มีแล้วอะ อือหือ เกลือ เฮ้ย ยังไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย จะหมดตัวแล้วนะ ได้เหอะ ได้เหอะ ได้ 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 ได้ไหม ได้ไหม ได้ ได้ดิ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ เหลือยี่สิบสี่ใบแล้วนะ เฮ้ย มันไม่ได้เหรอ ต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย สวย มาแล้ว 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 นี่นะ เป็นชุดผู้หญิง นี่นะครับ เป็นชุดนี้ มากดเปิดไปเลย เอ้ย ได้ อือหือ มากดเปิดไป อือหือ เดี๋ยวลองไปใส่สักหน่อย เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครก่อนเป็น แคลรี่แล้วกัน มา มาใส่ชุด นี่ <laughs> ชุดเป็นชุดแบบนี้ เอาใส่เท่ๆหน่อย ใส่เท่ๆหน่อย มีอะไรเท่ๆไหมเนี่ย อือหือ นี่ใส่ชุดแบบนี้เลยแล้วกัน <laughs> เออ คลิปนี้ก็มาสุ่มให้ดูเฉยๆเนาะ แต่ก็ได้ยากจริงแหละ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ บาย